สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวดอทฟุตโกไม่แล้วครับ วันนี้เรามาเฮ็ดมองนำกันพี่น้อง วันนี้ วันนี้เฮ็ดมองให้ เอฟ ซี ทาง ภาคใต้ครับจังหวัดสุราษฎร์ครับ นี่บ่าวดอนก็บ่ได้ค่อยได้ไหลมองครับเอาเหือขึ้นซ่อมครับอีกโดนครับพี่น้องจังสิได้ไหลมอง วันนี้เรามาเฮ็ดมองสามสั้นครับ สิบหกเส้นสิบสองเส้นแปดเส้นครับ ทางภาคใต้เพิ่นสั่งมาครับเพิ่น สิเป็นไหลคือกันนะครับไหลน้ำ ยังของเพิ่นบ่ครับทางภาคใต้พุ่นล่ะครับ นี่ครับมองเฮาครับ นี่ครับ เอาข้างบนก่อนเลยครับข้างบนนี้ เบิ่งป้อมครับป้อมนี่ก็ความยาวก็ เก้าเส้นครับความยาวเก้าเส้น ความยาวของป้อมก็เก้าเส้นครับ ความใหญ่ก็ประมาณสี่หุ่นครับสี่หุ่น สี่หุ่นครับ อ๋อเฮาตาใหญ่ก่อนครับตาใหญ่นี่เฮา สิบหกเส้นนี่ เฮานับ สิบตาครับนับจากป้อมนี่แหละครับนะครับป้อมนั่นครับ สิบตาครับ แล้วก็สิบสองเส้นครับอยู่ด้านในครับอยู่ด้านกลางครับ เฮานับสิบสองตาครับอยู่ด้านในครับ ด้านหลัง ด้านหลังแปดเส้นนี่เขานับ เศร้าตาครับนับเศร้าตานี่ นี่ครับ สิบหกเส้นนับสิบตา สิบสองสิบสองเส้นนี่นับสิบสองตา แปดเส้นนี่นับเศร้าตาครับนี่ครับ ความยาวจากป้อมนี้กับมาหาป้อมนี้ก็เก้าสิบเส้นครับนี่ นี่ครับ ทาง นี่กับพี่สะใภ้ครับมันกำลังใส่ติดลูกซอยครับ นี่ครับ อายไส้เพิ่นกับเป็นคนสู้ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดม่องไหลหมานครับ ทางนี้ครับ นี่ครับ พี่สะใภ้มันมาเห็ดซอยตลอดครับ นี่ครับเป็นกำลังติดลูกอยู่ครับ ติดลูกมื้อนี้อาจจะแล้วแล้วพี่น้องที่ได้ส่งให้เพิ่นครับทาง สุราษฎร์ครับทางสุราษฎร์ธานีครับ ภาคใต้ครับ หลวงพี่สะใภ้เราติดลูกน้ำกันครับพี่น้อง เราติดลูกวิ่งครับลูกวิ่งครับ อันนี้เขาใส่ อันนี้เป็นลูกลูกครับ ลูกนี้เขาใส่ลูกคู่ครับพี่น้องเขาใส่ลูกเดียววัดครับ สิบแปดเส้นนี้เขาใส่ทุก โอ้ยสิบหกเส้นครับเขาใส่ทุกตาครับ สิบหกเส้นนี่ครับเขาใส่ทุกตาครับ เพิ่นให้เพิ่นสิไปไหล บ่ให้บ่ให้จมครับมองเพิ่นเพิ่นบ่ให้จมครับเพิ่นสิ ไหลหน้าน้ำครับไหลทางหน้าน้ำครับ บ้านเพิ่นว่าเพิ่นมีงาไม้หลายครับอยู่ใต้น้ำครับ เพิ่นเลยให้ ไหลเหนือน้ำครับเพิ่นสิไหลเหนือน้ำ เลยบ่ใส่ลูกคู่ให้เพิ่นครับ ใส่ไปธรรมดาครับบ่ใส่ลูกคู่ครับ บ่ให้หนักนะพี่น้อง บ่ให้หนักบ่ให้จมครับป้อมเฮาก็ใหญ่อยู่แล้วครับบ่มีจมครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งพี่สะใภ้เราติดลูกครับ นี่ครับเพิ่นกำลังติดลูกครับ ตาใหญ่เฮาบ่ต้องบาบาบ่ใส่ทุกตา
ใส่ทุกตาค่ะ
ตากลางเด้ตาสิบสองเด้
ตะตะกลางบ่า
ตา
บ่าหนึ่งก็น้อยบ่าสอง
ตาใหญ่นี่บ่ต้องบาสิบหกเส้นบ่ต้องบาครับ ตาสิบสองนี่บาตาหนึ่ง
น้อยบ่าสอง
ตาแปดหันบาสองตา นี่ครับ คนนัดครับคล่องครับนี่ครับ มื้อนี้คงสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องคือสิแล้วอยู่ดอก ไปส่งก็สิส่งให้เพิ่นมื้ออื่นครับ
แล้วอีกบ่าย
นี่ครับ
อีกเทื่อนึงก็
มองครับ ความลึกของมองนี่ก็สองเมตรครับ วัดมาครับ มองเอ่อสิบหกเส้นนี้ สิบหกเส้นนี้เราตัด เราเอาสิบสามตาครับ สิบสามตาก็อยู่ประมาณสองเมตรสองเมตรแปดครับสองเมตรแปดละล่าครับ สิบสองเส้นนี่เราซื้อมาเศร้าตาครับเราตัดออกตาหนึ่งเหลือสิบเก้าตาครับ นี่ครับ มันจะสิบสองเส้นนี้มันจะอยู่ประมาณ สองเมตร เศร้าแปดครับสองเมตรเศร้าแปด สองเมตรเศร้าแปดครับ ด้านหน้าจะสองเมตรแปดละล่าครับ สิบสองก็ สองเมตรเศร้าแปดครับ แปดเส้นก็สามสิบตาครับ สามสิบตา จะได้อยู่ประมาณ สองเมตรสี่สิบครับ แปดเส้นนี่ครับ แปดเส้นสองเมตร สี่สิบ สิบสองเส้นนี้ สองเมตรเศร้าแปด สิบหกเส้นนี้ สองเมตรแปดครับ นี่ครับเราตัดครับ สิบหกเส้นนี่เบอร์ เบอร์สี่สิบครับ สิบสองเส้นนี้เบอร์ สิบสองเส้นเบอร์สามสิบแล้วก็แปดเส้นเบอร์เศร้าหาครับนี่ครับ นี่ครับ ความลึกของมองก็อยู่สองเมตรครับ นี่ครับกำลังติดลูกอยู่ครับนี่ ใส่ลูกเดียวเบิดครับบ่ได้ใส่ลูกคู่ เสือกอยู่เพราะเสือกด้วยครับนี่เสือกต่างหากไว้ครับบ่ได้สอดตาด้วยนี่ นี่เพิ่นสิจับตามองมาใส่กับเสือกแล้วก็เอาลูกสอดเขาเลยครับนี่ นี่ครับเสือกอยู่เพราะเสือกครับบ่ได้สอดตาครับ นี่ครับ เห็นบ่ เสือกที่อยู่เพราะเสือก เวลาเราใส่ลูกเราจับมาใส่ ตอมใส่กันเลยครับ ทั้งเสือกทั้งมองครับตอมใส่กันแล้วก็ เอาลูกซุบเข้าไปนี่ครับ อืม อืม
เรื่องกัน
นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ให้เป็นพาพี่น้อง ลงไปเลาะเบิ่งน้ำโขงครับพี่น้องบ่ได้มาสองสามมื้อแล้วครับ สิลงไปเบิ่งว่าน้ำโขงเขาบกหลายบกหน่อยครับ สิเป็นจังไดครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้พี่น้องบ่ได้มาหลายมือครับสามมือครับพี่น้องเป็นไดน้อน้ำโขงเลยเนาะ โอ้ ไปทางนี้ครับ โอ้น้ำลงหลายแท้ พี่น้องน้ำคือลงหลายแท้ครับ โอ้น้ำลงหลาย น้ำโขงลงหลายพี่น้องข้างหนองคายครับพุ่นเนาะ โอ้เพิ่นไหลมองอยู่พี่น้อง เพิ่นไหลมองอยู่เพิ่นไหลมองอยู่ นี่ คุณพี่น้องน้ำลงหลายคุณ เขาหันขึ้นมาถึงขาโตพี่น้องลงไปคุณขาเถียงครับคุณหมองกิรอนสีน้ำเงินนะครับขึ้นมาฮอดพี่ครับบัดนี้ลงไปยาวเลยครับบัดนี้ครับโอ้นครับ หมดคุณแล้วครับ นี่ก็คือเฮือบาวดอนครับเอาขึ้นมาซ่อมครับพี่น้อง แต่ว่าวันนี้บ่าวดอนมาซ่อมเฮือครับมื้อนี้ คืนนี้ก็ฝนก็ตกครับว่าแห้งแห้งว่าเป็นดอกพี่น้องเฮือก็ได้ ว่าสิซ่อมครับ มีอีกโดนอยู่พี่น้องยังสิได้ลงน้ำครับยังสิได้ไหลมองครับ ซ่อมท้ายครับท้ายแตกครับพี่น้อง ท้ายแตกไรสิเปลี่ยนขันใหม่เบิดครับนี่ เปลี่ยนขันใหม่ครับจะสิได้ลงน้ำครับ พี่น้องน้ำลงหลายพุ่นพี่น้อง ต้องหันขึ้นมาทีครับเสาเถียงบ่าวดอนครับมองเลยรอรถขึ้นมาครับ นี่ลงไปหลายแล้วครับ ลงไปหลายแล้วพี่น้อง เฮือฝั่งลาวเพิ่นก็แล่นมาบ้านเฮาพี่แหละครับเฮือฝั่งลาวครับ เครื่องบ่าวดอนก็ยังซ่อมอยู่ครับพี่น้อง ซ่อมหางอยู่ครับหางก็พอดีละ สิได้เปลี่ยนใหม่คือกันครับหางครับ ใส่ไปมันขาดกันครับ ยังบ่ขาดปานใดครับพี่น้องให้มันขาดคักๆกันครับจังสิถิ่มครับ พี่น้องน้ำลงหลาย ต้นกล้วยบ่าวดอนกดดอกไม้ตายเบิดพี่น้องคุณ กอกล้วยคือตายแล้วครับ คือตายแล้วครับต้นกล้วยกันเลยครับ แต่บ่ปงมาใหม่ครับ นี่ครับพี่น้องอันนั้นก็เหือเพิ่นครับจอดอยู่ครับ ว่าสิยืมเพิ่นไปไหลมองล้อมืออยู่ครับเหือเพิ่นครับ ปลาก็บ่ถึกดอกพี่น้อง บ่ค่อยได้ปลาก็ได้ ปลาบ่ค่อยมี ตายจักหน้อยพุ่นครับช่วง ออกพรรษาพุ่นครับจังสิมีปลามาครับ ออกพรรษาลอยกระทงพุ่นแล้วครับ เขาหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็ถือห่างๆแล้วครับ เบิดมือก็ได้อยู่แล้วครับตัวหนึงครับมันไม่เบิดมือเลยครับ เอาคลิปนี้ไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้ด้วยนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละครับสวัสดีครับ